และแล้วครับโอกาสนี้ก็มาถึงนะครับ โอกาสที่เราจะได้ลอง 750S นะครับ คันที่บอกได้เลยว่าปรับปรุงสมรรถนะมาน่าจะทำให้รถเนี่ยขับได้ดีขึ้นมากๆ และด้านหลังของเราตอนนี้ก็คือ 750 นะครับ ดูรูปร่างภายนอกด้านหน้าเนี่ยแทบจะเหมือน 720 เลย แต่จริงๆแล้วมันมีจุดที่มันแตกต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับโหตัวนี้สีสวยมากพอโดนแสงนะครับเนี่ย part คาร์บอนเต็มลำ คือหน้าตาเอาจริงๆดูเหมือนคล้าย 720 เลย สเปค performance นะครับ0ถึง100 2.8 วิ 0ถึง200 อยู่ที่ 7.2 วินาทีเท่านั้น top speed 332 กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง top speed เนี่ยน้อยกว่า 720 นะ แต่ผมก็เลยถามเขาว่าทำไม top speed ถึงน้อยกว่า 720 ก็เพราะว่าเจ้าตัว 750S เนี่ยถูกปรับในช่วงต้นและช่วงกลางให้จัดขึ้นนะครับ แล้วก็เลยไปลดทอนตัว top speed ลง แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 750 แรงม้านี่ครับ อ่านตามนี้เลยเครื่อง V8 ส่วนด้านในนะครับถูกปรับ ค่อนข้างเยอะ ถูกปรับมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่านำในส่วนของ cockpit แบบนี้ผมเห็นใน Artura นะครับ ทุกอย่างจะควบคุมอยู่บนมือทั้งหมดนะครับนี่ครับ ไม่ว่าการจะเป็นการปรับโหมด หรือว่าเป็นอะไรต่างๆ ทุกอย่างเขาจะจับมาอยู่ที่มือหมดแล้วนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลตรงนี้ก็จะคล้ายๆตัว 720 เหมือนเดิม คันนี้ค่อนข้างออปชั่นค่อนข้างแน่นนะครับ แต่จริงๆแล้วตัว McLaren เนี่ยผมชอบที่เบาะแบบนี้มากกว่า เบาะเซนน่าไม่ไหว นั่งไม่ไหว มันแข็งเกินไปนะครับ ไอตัวนี้มันจะค่อนข้าง comfort นิดนึง ส่วนด้านหลังอะมาดูด้านหลังกันนิดนึง ด้านหลังเนี่ยแทบจะเหมือนยกแผงของ 765 LT มาเลย ด้านหลังเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก P1 นะไอตัวช่วงท่อพวกนี้ครับ ช่วงท่อที่ออกข้างบนตรงนี้ ตัวตะแกรงด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเจาะช่องระบายแบบนี้หมดแล้ว ผมมองว่าเอามาแก้ปัญหาเจ้าตัว 720 นะ เพราะอะไรรู้ไหมไอ้เจ้าตัว 720 เนี่ยมันตอนแรกมันจะเป็นแบบว่าตรงนี้ช่วงนี้มันจะเป็นพลาสติก พอตรงนี้มันเป็นพลาสติกเนี่ยโดนความร้อนเนี่ยสีมันลอกสีมันด่าง ผมเห็นหลายคันแล้ว แล้วก็เลย 750 เนี่ยผมก็เข้าใจว่าตรงนั้นนะเขาก็เลยต้องการปรับปรุงให้ตัวระบายอากาศเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็เลยตรงนี้ก็จะกลายเป็นตะแกรงทั้งหมดนะครับ ลมก็จะเข้าได้ง่ายระบายความร้อนง่ายมาก ตัววิงหลังก็ใหญ่ขึ้น เหลือแค่ว่าตอนนี้เราจะไปลองมันละ ว่ามันจะขับดีขึ้นไหมแมคลาเรนเนี่ยผมเคยลองทั้ง 570S 720S นะครับได้เคยได้ใช้มาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมไม่ค่อยชอบ feeling ตอน ลด ประมาณสัก200กว่าด้วยความที่พวงมาลัยมันไวเนาะแล้วก็มันสัมผัสทุกพื้นถนนนะครับตัวพวงมาลัยมันจะอยู่อย่างนี้จุ๊บจุ๊บจุ๊บเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาขอลองดูว่าเจ้าตัว750เนี่ยจะให้ feeling เดียวกันหรือเปล่าแต่ผมเชื่อเลยว่ารถ McLaren เป็นรถที่มุดสนุกมากๆบนถนนนะครับเขาก็เลยปรับให้มันช่วงต้นช่วงกลางเนี่ย มันมากผมว่าลำพัง720เนี่ยเคยขับตามเนี่ยช่วงมุดๆเนี่ยก็ลำบากอยู่แล้ว นะครับแล้วนี่มา750เนี่ยมาทำให้มัน จัดขึ้นเนี่ยผมว่าแม่งสนุกขึ้นกว่าเดิมโดยที่เอา feeling 765มาแปลงเป็น750เดี๋ยวมาลองดูกัน และตอนนี้ครับเราอยู่กับเหยื่อรายแรกของเรานะครับ
<laughs> เหยื่อรายแรก
<laughs> เหยื่อรายแรกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เพลงมาแต่เช้าแล้วครับพี่เพลงจากช่อง
ใช่ครับ
PB Supercar
PB Supercar ครับผม
วันนี้ได้ขับแล้ว750 เป็นไงครับพี่
ครับ โอ้โหเดือดมาก ใช้คำว่าเดือดเลย เพราะว่าเวลาเหยียบทางตรงนี่คือแรงมาก คือแบบตกใจเลย เอางี้ดีกว่า
ตกใจเลยเหรอพี่
ตกใจเลยครับ คือปื๊ดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยทางตรงเนี้ย แล้วเวลาเขาโค้งก็คมมากครับคือก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ขับรถเก่งอะไรมากนะครับ
ครับ
แต่พอเอาตอนที่instructor เลยเขาขับแบบเข้าโค้งให้เรารู้เลยคันนี้สุดๆ
ครับ
ตอนผมเข้าโค้งเองผมก็รู้สึกว่ามันเราไว้วางใจเลย
ครับ
ใช่ครับ คมมากคมมาก
ถ้าเทียบกับ720พี่มองว่าไง
อันนี้เหนือกว่าเยอะ เหนือกว่าเยอะเหนือกว่าเยอะครับ
เหนือกว่าเยอะเลยใช่ไหมมันเหมือนแบบตัวที่มันเขาปรับปรุงมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ผมว่ามันคือ 765 LT ในเวอร์ชั่นที่เราขับ
street use
Street Use ใช่ครับ ผมเชื่อว่าระดับพี่กิวเนี่ยเคยพาผมไปซัดมาแล้วเนี่ย โอ้โห ถูกใจแน่นอน ผมนั่งรถพี่กิวนี่บอกเลย น่ากลัวมากโคตรไม่แต่
ยังไงครับ เราไปเรื่อยๆครับพี่ครับพี่
ฝีมือดีจริง อันนี้ต้องบอกเลยว่าไหลเลยอะครับ
อ่าฮะ
สุดยอดพี่กิวเก่งมาก
ไหลไปเรื่อยๆครับพี่
ใช่ใช่ครับ แบบช่องเล็กๆ นี่แบบงงเลย ไปนู่นไปนี่โอ้
แล้วตอนช่วงได้ถึง200ไหมได้วิ่งถึง200ไหมตรงนี้
ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันไม่กล้าดู
ไม่กล้าดูใหม่
ไม่สามารถเอาตาออกจากถนนได้เลยอ่ะ
โอ้โหดู
เนี่ยดูครับเนี่ย แรงจริง
แรงจริง
ผมว่าต้องให้พี่กิวอ่ะเพราะพี่กิวรีดสมรรถนะได้เต็มอยู่แล้ว
ได้ครับเดี๋ยวขอได้ลองก่อนวันนี้
ครับ ใช่ครับ
คือเขาแบ่งเป็นหลาย section นะวันนี้พี่เพลงมา
ครับ
section เช้าแล้วก็
ครับใช่ครับ
สนุกกับมันไปแล้วเต็มที่เดี๋ยวรอผมก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง
ครับใช่ครับผม มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับผม
ว่าเป็นยังไง ขอบคุณครับพี่เพลง
ขอบพระคุณมากครับพี่กิวครับผม <laughs> ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเราขอคุยกับพี่เอกนิดนึงนะครับยังไงนะพี่
คืออย่างนี้ครับ จริงๆ ลูกค้าส่วนใหญ่จะถามว่าเอ๊ะ720 กับ 750 มันต่างกันยังไง อย่างแรกเลยก็คือโรงงานบอกต่างกันเป็นพันจุด แต่ที่เราสังเกตง่ายๆคือ exterior เนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น front
แต่หน้ามันคล้ายมากเลยนะ
อย่างนี้ครับไฟ headlight เนี่ยไฟเล็กลง
ครับ
ช่อง aero ใหญ่ขึ้น split หน้า
อ่า
front splitter หน้าเปลี่ยนใหม่
อ่า ครับ
ช่อง aero ด้านข้างเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ Diffuser ด้านหลังใหม่
อ่า
เกียร์ calibrate ใหม่
ครับ
ฐานล้อกว้างกว่า 6 มิล น้ำหนักเบากว่า 30 โล
อืม
สปริงหน้านุ่มขึ้น สปริงหลัง แข็งขึ้น
อ่าทำไมถึงให้ทำให้หน้านุ่มหลังแข็ง
อย่างนี้ครับ มันจะสัมพันธ์กับการขับ
อ่า
มันจะสัมพันธ์กับการขับทำให้เวลาต่อรอบดีขึ้น แล้วก็พวงมาลัย
อ่าฮะ
ratio ดีขึ้น
ครับเดิมมันก็ไวอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ดีขึ้นเลยครับ เลี้ยวคมกริบ ต้องบอกว่ามันคือ 765 แต่สบายเหมือน 720
เป็นแนวแบบ street use
ใช่ครับ
เพราะโหหลายคนซื้อ765ไปขายทิ้งกันแทบ
ใช่ เพราะมัน
มันไม่ไหว
ใช่ มันยังดิบเกินแต่อันเนี้ยครับคือ
อ่า
765 ในเวอร์ชั่นที่ขับสบายที่สุดเลย
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ตี้ด้วย
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่แชมป์ครับเป็นผู้นำเข้าแมคลาเรนนะครับ
ครับ
หรือ McLaren Bangkok นั่นเอง
ครับผมครับ
นะครับ วันนี้ 750
ครับ
มันเป็นยังไงครับพี่แชมป์
มันเป็นยังไง
พี่แชมป์นี่ใช้ทุกรุ่นมาแล้วของแมคลาเรนแล้วเป็นแฟนแมคลาเรนด้วย
ครับ ครับ ก็หลังจากที่ได้ขับมาแล้วก็รู้ความแตกต่างกับ 720 ว่ามันแตกต่างค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจริงๆแล้วอาจจะไล่รายละเอียดตั้งแต่ภายนอกก็คือ
ครับ
Aero เพิ่มเยอะนะครับ
อืมแต่ดูภาพหน้าตามคล้าย
ก็คือ
720 มากเลยนะพี่แชมป์
จริงๆแล้วไฟเรียวขึ้น
อ่า
อันนี้อาจจะบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตไฟเล็กลงนะครับ
ครับ
ลิ้นหน้ายาวขึ้น หลังยาวขึ้น จริงๆแล้วมันคือ ถ้าให้พูดภาพรวมมันคือ LT ในเวอร์ชั่นสบาย
เอามาใช้เป็น Street Use
ใช่ เพราะว่าsteering ratio ปรับใหม่
ครับ
ฐานล้อกว้างขึ้น 6 มิลนะครับ
ครับ อืม
แรงม้าเพิ่มขึ้น 30 torque เพิ่มขึ้น 30 น้ำหนักลด
ครับ
30 นะครับ แล้วก็
อืม
aero เพิ่ม
ครับ
ช่วงล่างยกเซน่ามาใส่
โอ้
เบรก
อ่า
ถ้าอยากได้เบรกเซน่าก็เป็น option ใส่ได้ มันจะเป็น
กี่ล้าน
เอาจริงๆมันไม่ได้คิดจะใส่เลยยังไม่ได้ดู
<laughs> ครับพี่
แต่ว่าผมว่ามันเหลือเฟืออยู่แล้ว แต่ว่าถ้าแบบใครที่คิดว่าอยากจะซื้อไปเก็บ
อ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วว่าต้องบอกว่าเสน่ห์ของมันคือมันจะเป็น last engine ของ McLaren ละ
อ๋อนอกนั้นจะเป็นไฮบริดแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครที่ยังชอบเสพเครื่องยนต์
อ่าฮะ
ยังชอบการเปลี่ยนเกียร์
ครับ
ผมว่ามันก็ คงหาโอกาสไม่ได้อีกแล้วที่จะมีรถคันนี้
ครับ
แล้วก็โรงงานผลิตมาแค่ประมาณ 3,000 คัน
โอ้เอาเป็น limited เหรอ
มันไม่ได้ถึงขนาดมีเลขครับ แต่ว่า จำนวนเขาจะผลิตประมาณแค่นี้ แล้วก็จะหยุด
น้อยจำนวนน้อย
เพราะฉะนั้นถ้าแบ่งเป็นซ้ายกับขวาเนี่ย ผมว่าขวาเราอาจจะเหลือแค่สักประมาณ1,000คัน มันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากครับ ใช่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 ครับ
อ๋อ อืม
แล้วตรงนี้ก็จะมีตอนนี้เพิ่มเติมก็คือเป็นนกกีวีอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง
คืออะไรนกกีวีครับพี่ อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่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 ครับ
ทำไมอ่ะมันเพื่ออะไรพี่อันนี้
คือไอตัวนกกีวีจริงๆบรูซแมคคาเรนเป็นคนนิวซีแลนด์
ครับ
แล้วสิ่งที่มัน represent นิวซีแลนด์ก็คือกีวี
ก็เลยเอานกกีวีมาใส่นี่นี่ทำ
ใช่แล้วก็
ไม่ได้สังเกตเลยนะ
จริงๆอ่ะก่อนที่มันจะเป็นโลโก้ Speedmark ของ McLaren อ่ะ
ครับ
มันคือโลโก้นี้มาก่อน
โอ
ใช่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 ครับ
้ โอ้โหนี่ความรู้ใหม่เลยครับมีอะไรที่ผมไม่รู้อีกไหมครับเนี่ย
ครับ ก็ผมว่าโดยรวมๆอ่ะมันปรับเยอะครับ แล้วก็
<laughs> ครับ
ความรู้สึกอะมันรู้สึกรถมัน refine ทุกๆจุด
อืม
ที่อาจจะต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ perfect ในรุ่น 720 รุ่นเนี้ยมัน
คือปรับแก้ในจุดต่างๆ พวกระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆหลายอย่าง
ทุกอย่างเลย อิเล็กทรอนิกส์นี่ผมว่าเยอะ เยอะเลยครับใช่แล้วก็การตอบสนอง
อืม
feedback ทุกอย่างอะมันรู้สึกว่า มันเร็วขึ้น เนื่องจาก
อืม
Proactive Chassis Control ของ McLaren อะเราเป็นของเราอยู่แล้ว
ครับ อืม
หมายถึงว่าโช้คทั้ง 4 ต้นอะมันลิงก์กัน ทีเนี้ยปกติเวลา 720
อืม มันฉลาดขึ้นนั่นเอง
อ่ะมันฉลาดขึ้นมันทำงานเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราพลิกรถเราอะไรรถอะมันจะรู้สึกว่ารถมันแบบ
ไม่กระดุกกระดิกเลย
รถมันเออรถมันตอบเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับใช่ใช่ใช่แต่เสน่ห์ของมันก็คือ
อืม อืม
ความรู้สึก
ครับ
เหมือนเดิม ผมว่ามันก็ยังให้สิ่งนี้ได้ดีกับ
อืม
คนขับอยู่
มันเวลาขับรถแมคลาเรนเนี่ยมันจะเหมือนแบบเราอยู่กับมันไปทั้งก้อนอะเวลาโยกมันก็โยกไปทั้งก้อนไปซ้ายไปขวามันก็ไปทั้งก้อน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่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 ครับใช่ครับ
นี่คือเสน่ห์ของรถแมคลาเรนแล้วก็คือผมก็เชื่อว่าเป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่ขับดีที่สุด
ใช่ครับ ครับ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 ผม
โอเควันนี้ขอบคุณพี่แชมป์
ขอบคุณมากครับกิวครับสวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวผมรอไปขับก่อน
ได้ครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกัน
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับครับครับ
ได้ครับขอบคุณครับพี่แชมป์ครับ เนี่ยแล้วเราก็ถึงเวลาของเรานะครับเดี๋ยวขอไปลองก่อนรอบแรกเนี่ยเราจะให้ instructor เนี่ย พาเรานั่งก่อนนะครับเดี๋ยวไปอ้อนพี่เขาก่อนว่าพา power slide ก่อนนะ <laughs> โอเคไปแล้ว go เพราะวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะนั่งกับ instructor ไปก่อนนะครับ1รอบนะฮะ กับสนามพีระเซอร์กิต 750S นะครับ โอ้โห โค้งนี่มันเหมือนแบบมองไม่เห็นเลยนะ
ครับผม
โอ้โหเบรกดีโคตรนะฮะโอ้โห มันมีสไลด์นิดนึงด้วยทุกคนโอ้โหเบรกโคตรดี ยอด โอ้โห สไลด์ทุกโค้งฮะโอ้โห โอ้โหโคตรมัน โคตรมัน โอ้โห ขนลุกขนลุก โอ้โห เอาละครับต่อไปเนี่ยฮะเดี๋ยวจะเป็นตาเราขับแล้วนะครับ เมื่อกี้บอกได้เลยว่าพี่ท็อปขับโคตรมันมันจริงๆแต่เราคงไม่ได้ขับเข้า skill พี่ท็อปนะฮะเพราะว่าเรายังอ่อนดอยนักนะฮะเดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับโอ้โห เมื่อกี้บอกได้เลยนะครับว่า ช่วงแรกตอนที่พี่ instructor ขับให้เราเนี่ย มันโคตรๆนะครับเพราะก่อนขึ้นเนี่ยเราบอกไว้ว่าพี่ขอแบบพาเข้า power slide แบบนิดๆได้ไหม พี่เขาจัดให้ตามคำขอครับสไลด์ทุกโค้งจริงๆนะครับแล้วพอตอนที่เราขับเองเนี่ย ก็เป็นรถที่ขับสนุกตอบสนองดีนะครับแต่ว่าต้องลองดูว่าการที่เราเอาไปขับบนถนนเนี่ยมันจะเป็นยังไงเมื่อกี้มาบางช่วงจังหวะเนี่ยเราลอง kick down เข้าไปในโหมด comfort ตัวรถมันไม่ตอบสนองนะฮะเราก็เลยถามทาง instructor ไปว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากไอตัว comfort เนี่ยมันจะมีตัว traction อยู่ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยตัวรถอาจจะสะบัดได้นะครับตัวรถมันก็เลยฉลาดพอที่มันจะตัดกำลังไม่ให้เราไปได้มากกว่านี้ แต่เมื่อไหร่ที่เทอร์โบติดเมื่อไหร่เนี่ยแม่งจัดจ้านเอาเรื่องนะฮะกดปุ๊บแม่งแบบ เหินทะยานขึ้นไปเลยครับทุกคนนะครับและนี่ก็คือ 750S เป็นรถที่ขับสนุก และผมก็เชื่อว่าเป็นรถที่มุดสนุกมากๆ เพราะว่าช่วงจังหวะช่วงต้นเนี่ยรถค่อนข้างจัดจ้านเลยทุกคนนะครับใครกำลังเล็ง 750 มีแค่ 3,000 คันทั้งโลกนะครับยังไงลองดูไปลองขอ test drive ดูที่ McLaren Bangkok นะฮะ